นี้คือขุดสระนะครับรุ่นแจกแม่ครัว พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ผมตอนเด็กๆใฝ่ฝันมากเพราะว่าไม่เจอเลยนะครับของแท้ๆนี่หายากมากนะครับหายากกว่าพิมพ์เล็กหายากกว่าพิมพ์ใหญ่เขาเรียกพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยเนื้อเหมือนขุดสระปกติ นะครับแต่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะมีนะแบบนี้นะครับนะมีนะครับเนาะนะครับเนื้อเหมือนกันทุกอย่างนะแต่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์แจกแม่ครัว นะครับ คือคนที่ไปขุดสระเนี่ย ท่านแจกด้วยนะ แจกให้กับทุกคนนะ คนเนี่ยที่เป็นแม่ครัว องค์นี้บิ่นข้างบนนะโอ้ผมชอบมากนะขอบคุณคุณอานะครับคนสมุทรปราการเลยนำมาให้ผมเช่าผมชอบอ่ะผมชอบเอาเพราะชอบจริงๆนะครับนะยังซื้อต่อเนื่องนะครับพระขุดสระหลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับถึงค่านิยมลดลงหรืออะไรมาพจน์ท่าพระจันทร์ซื้ออยู่ราคาเหมาะสมนะเอานะครับเนาะใครที่เจออย่างเงี้ยเอานะเนื้ออย่างจะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยดูดิเนื้อดูดิปันเห็นเนื้อปะ เนื้อเนี่ยเห็นปะ นะ ดูเนื้อดิโอ้โห วัดระฆังดีๆอ่ะเนื้อออกมาดูเนื้อดิ คุณเห็นเนื้อปะ เห็นเนื้อปะ เนี่ยเขาเรียกเนื้อจัดเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อแบบโอ้โห นะแจกแม่ครัวนะครับ คือมีความรู้สึกเลยว่าคนโบราณเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับแม่ครัวนะ มันเป็นแรงแบบมันเหมือนกับฐานกำลังอ่ะเห็นไหมหลวงปู่ศุขก็มีแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัว เนี่ยหลวงปู่เผือกแจกแม่ครัว แม่ครัวเนี่ยมีความสำคัญ นะผมบอกให้ใช่ครับสร้างน้อยกว่าหายากกว่าครับนะครับ ได้ยินดีพี่นิติพลนะครับยินดียินดีนะครับ นะเดี๋ยวพี่ทักเข้ามานะครับนะทักเข้ามาเถอะได้อยู่แล้วนะครับนะพรุ่งนี้อยู่นะครับพรุ่งนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะใครที่สะดวกเข้ามาที่ออฟฟิศก็ได้นะครับผมดูแลลูกค้าทุกท่าน นะครับนะวันพฤหัสลูกค้าที่อยู่ที่หนองคายอุดรนะ โทรหาเบอร์ 062-662-8919 ได้ถ้ามี พระที่ต้องการให้ดูเรานัดหมายกันผมมี นัดลูกค้าที่หนองคายอุดรนะครับนะก็ ลุยนะครับไปที่หนองคายกับอุดรนะใครที่ นะอยากมีพระและต้องการให้ผมดูเรียนเชิญนะยินดีนะครับพี่ๆที่อุดรหนองคายนะครับ นะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเห็นไหมปีกกว้างๆเนื้อแห้งๆนะดูง่ายเลยนะครับแบบธรรมชาติแบบปึ๊กๆเลยนะครับแต่ต้องเป็นสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมไม่ได้ฝนเป็นสามเหลี่ยมนะต้องมีปีกตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมก็คือเป็นพิมพ์แล้วกดเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เหมือนสมเด็จ พีเอสครับเหมือนสมเด็จจริงๆนะครับผมบอกให้ผมดูสมเด็จวัดระฆังเป็นเนี่ยแต่ก่อนผมมีตังซื้อเช่าได้แค่ขุดสระครับเก็บตังขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก่อนซื้อขุดสระเช่าขุดสระได้นี่คือ เอาว่าโคตรดีใจอ่ะนะครับยินดีครับพี่วิทยานะครับเผื่อใครที่มีพระนะแล้วต้องการให้เช่านะครับนะยินดีนะครับนะดูเนื้อแบบนี้เอาไว้เผื่อใครเจอ